ตอนนี้นะครับเราทำการวางอวน ดักล้อมไว้แล้วนะครับน้ำตื้นๆแค่ ยังไม่ถึงเข่าเลยนะโอ้นี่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 โอ้ปลาว่ายไปว่ายมาเราเพิ่งจะวางแค่ สองนาทีเองโอ้แต่ปลากระบอกตัวใหญ่อยู่นะ สวัสดีครับโยผมโจโฉนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่แหล่งน้ำกร่อยนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิถีชาวบ้านนะครับซึ่งนู่นเลยฮะนาเอ็นกำลังเตรียม แหหรือว่าอวนนะครับเพื่อที่จะดักปลากระบอกนะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการจับปลากระบอกนะครับแบบใช้อวนนะนู่นเลยเดี๋ยวผมจะขอมีส่วนร่วมด้วยนะครับไป อันนี้ไว้ทำอะไรครับนายเอ็น
ฮะ ใส่ใส่ไม้แล้วก็ปัก
อ๋อ อันนี้คือพันไว้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยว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  ช่วยนายเอ็นในการ
ไม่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 ต้องนะใส่แบบนี้เลย
อ๋อปักเลยใช่ไหมฮะโอเค
ใส่แบบนี้ปักเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถือถือด้านล่างไปด้วย
ได้ครับ ได้ครับ
นู่นข้ามไปทางนู้นเลย
ผมข้ามเลยนะ โอ้ เรากำลังทำการล้อมปลานะครับเนื่องจากว่า น้ำทะเลเนี่ยมันลดแล้วก็ปลาก็ติดอยู่ในแอ่งตรงนี้แต่เราไม่สามารถที่จะลงไปจับด้วยมือเปล่าได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ตะข่ายนะครับหรือว่าอวนในการวางล้อมมันไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้อนปลาเพื่อที่จะจับปลานี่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 ดูครับปลาตัวใหญ่โอ้นี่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 โอ้ปลาว่ายไปว่ายมาติดอีกแล้ว เฮ้ยหลายตัว เฮ้ยเราเพิ่งจะวางแค่ สองนาทีเองติดตั้งหลายตัวแล้ว อย่างเยอะเลยปลา โอ้ติดปลากระพง ดูสิ นี่ ปลากระพงแดง ดูสิครับ ปลากระพงแดงเนี่ยเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากนะครับ นี่แต่ตัวเล็ก โอ้ติดหลายตัวเลยแป๊บเดียวดูสิ ประมาณแค่สองสามนาทีเฮ้ย นี่ครับ ปลาเป้าหมายของเราก็คือปลากระบอกนะ นี่คือปลากระบอกที่ พวกผมเนี่ย ตั้งใจมาล่านะครับนี่เลยปลากระบอก แล้วก็ติดปลาอะไรเนี่ย มันน่ารักมากนะแต่ไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไร ดูสิครับ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับเราจะ ค่อยๆลากไปแล้วก็ จะดักปลากระบอกตัวใหญ่นะเมื่อกี้นี้ผมเห็นตัวแบบโอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับ ออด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  อ่า นายเอ็น จะให้เราปลดใส่ถุงเลยอ่ะนายเอ็น
อืม
ใส่กระสอบเลยนะ อ่า มา เราจะทำการ ปลดปลาใส่กระสอบนี่ โอ้โห อ่า หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม อุ้ยอุ้ยเกือบหลุด สองแต้ม เฮ้ยติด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  ยังอยู่ยังอยู่อ้าว โอ้ไวมากนะ
นั่นนั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่
วางแป๊บเดียวโอ้กระพงตัวเมื่อกี้แน่เลย นี่ รอบนี้ รอบนี้ไม่รอดแล้ว นะฮะปลากระพงแดง โอ้ ปลากระบอกตัวใหญ่ นี่ครับโอ้ หลุดอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับมันอยู่ข้างในนี้ ปลากระพงแดง อ้าว อ้าวมันกัดผมโอ้โอ้ อ้าอ้าโอ้ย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 ปล่อยปล่อยปล่อย เอ้ยปล่อยอ้า เฮ้ย กล้ามากัดฉันได้ยังไงเฮ้ย มันพันกันยังไงเนี่ย แกะไม่ได้นะเอ็นตัวเนี้ย ผมแกะมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะเอ็น
อ๋อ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 
เฮ้ยกัดกัด
อู้อู้
โดนโดนโดนเหมือนกันเลยเป้เจ็บด้วยนะ
อุ้ยนะ แล้วแล้วเราทำไงนะเอ็น
วางแช่น้ำไว้มันจะปล่อย
พี่โจ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บอยู่นะ
โอ้
โอ้เออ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 มันไม่ปล่อยแล้วเว้ย
โอ้ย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  ทำเป็นเล่นโอ้ยพี่โจมันไม่ปล่อยอ่ะ พี่โจอย่าดึงนะมัน
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
โดนแบบเดียวกันเลยปลากระพงเวลามันติดตะข่ายมันกัดแล้วนะเอ็น
มันกัด อย่าใส่เอานิ้วใส่ในปากมัน
ลูกปลากระพง ผมจะปล่อยมันไปนะ ไปเลย แอบปล่อยแอบปล่อยตัวมันเล็กนะ โอ้สองตัว อยู่ติดกันเลยโอ้
ไปแล้ว
ไปแล้วหลุดอีกฝั่งนึงด้วยนี่ปลาสามแก้ว ปลาสามแก้วอุ้ยมันมีเสียงด้วย มันร้องด้วยนะ อืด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 โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ย ปลากระบอกตัวใหญ่ โอ้โอ้ แกะไม่ได้นะปล่อยให้น้าเอ็นแกะดีกว่า เราไปแกะตัวง่ายๆดีกว่า แกะตัวง่ายๆดีกว่า หน้าตามันยังกับปลาทูเลยนะ ดูสิ แล้วมันร้องด้วยนะ แน่นตัวนี้ปลาอะไรครับ
ปลากระมง ปลากระมง
ปลากระมง ตัวน้อย โอ้ เนน เนนกำลังไล่ปลาใช่ไหม
อ่าใช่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 
เพื่อให้ปลามันไปติดตะข่าย โอ้ กระพงตัวใหญ่ ไอตัวนี้อันตราย ผมจำได้โอ้ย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 ปล่อยปล่อยปล่อยมันพยายามจะกัดเรานะ ถ้าเราเอามือใกล้มันแล้วก็เรียบร้อยแน่ เอาเอา อุตส่าห์บอกว่าจะไม่เอามือเข้าปากว่าไอ้ตัวใหญ่ด้วยอ้าวชิบหายละ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเลือด
อืม
เลือดเลย ไอ้
งานงานยาว
ไอ้บ้าเอ้ย ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ แก บังอาจกัดฉัน ฉันจะทอดกรอบแก ราดด้วยน้ำพริก นี่ อือหือได้เลือดเลย เอื้อ
ปลาตัวเล็ก
นี่ น่ารักมากเลยตาเป็นสีเขียวเลยนะครับ ปลาปักเป้า โอ้ ปล่อยมันไปนะครับกินไม่ได้ เป้ ไอตัวนี้หน้าตาแปลกว่ะ อ้าว ทำไมมัน มันไม่
มันไม่ใช่ปลากระบอกอ่ะพี่
เมื่อกี้มันทำปากอย่างนี้ฮะ หน้าตามันกวนตีนนี่
มันกุฏิ
แน่นขอชื่ออีกทีนึงฮะตัวนี้ปลาอะไรนะ
ปลาแมว
ปลาแมว สาเหตุที่มันชื่อว่าปลาแมวเพราะว่าอะไรนะครับ
ก้างมันเยอะเนื้อมันไม่มีแล้วก็จะให้แมวอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่มี
ก็คือไม่ ไม่กินอ่าดักได้ก็ไว้เลี้ยงแมว นะครับเป็นชื่อที่มาของคำว่าปลาแมว ตอนนี้เราตัดสินใจที่จะเก็บอวนนะครับ ตัวที่หลุดไปก็คือปล่อยไปเลยนะ ติดแต่ตัวเล็กๆ ตัวใหญ่รอดไปหมดเลยนะไม่รู้ว่ามันกระโดดข้ามหรือว่ามัน ว่ายไปทางไหนติดแต่ตัวเล็กนะแต่เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เห็นว่ายอยู่เนี่ยโอ้โหปลากระบอกน่าจะตัวเกือบเท่าแขนเลยนะแต่มันหายไปไหนหมดไม่รู้ นี่เอง คิดว่า
โลดตา
<laughs> มันฉลาดนะ ดูครับ ติดเต็มเลย อันนี้คือเราปลดไปแล้วครึ่งกว่านะอันนี้ก็ยังคงติดเต็มอวนเลยเดี๋ยวเราจะเอาไปปลดออกนะ แล้วก็ค่อยให้ทุกคนดูว่าเราได้ปลาเยอะขนาดไหนนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่าปลาของเราเนี่ยได้เยอะขนาดไหนนะ โอ้ ก็พอสมควรเลยนะ ดูสิ ได้ปลากระพงตัวใหญ่หลายตัวเลย นี่ อาจจะตัวเล็กสำหรับ คนที่ เลี้ยงนะครับแต่สำหรับ ตาข่ายตาเล็กๆก็ดักได้แค่นี้ก็ถือว่าเยอะมากนะสำหรับผมที่เป็นชาวเขา อยู่แต่บนเขานะ ก็ ไม่ค่อยได้มาเจออะไรแบบนี้ตื่นเต้นนะครับ นี่ โอ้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 ยังดิ้นดิ้นอยู่เลย นี่นะครับแถวข้างบนก็คือปลากระบอกนะ อ่า ปลากระพงมันดิ้นแล้วก็ดิดทรายเข้าหน้านะครับ นี่แล้วก็กระพงแล้วก็มีปลาแปลกๆเยอะแยะเลยหน้าตามันเหมือนปลาทูเลยเป้ว่าไหมดูดิ
ถ้าถ้าแถวบ้านผมอะเรียกเรียกปลาทู <laughs> บ้านนอกมาก
นี่นะครับแล้วก็อันนี้ปลาแมว แล้วก็มีปลาอมไข่ปลาข้างไฟ ปลาสามแก้วปลาปากเม้ม แล้วก็ไอตัวนี้ คืออะไรไม่รู้นะครับด้วยความที่มันตายแล้วนะเราก็เลยต้องเอามาด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปทอดกินนะครับ
อันนี้คือใหญ่ละ
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปยังที่พักกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกินนะครับเจอกันที่ที่พักครับ นี่ครับ ปลาที่เรา ไปดักกันมานะนี่ เดี๋ยวผมกับน้องเป้นะครับจะช่วยกันขุดเกล็ดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้น้าสาวนะครับเป็นคนทอดให้เรากินนะ นี่กับข้าวเย็นนี้ของเรา ผมมาอยู่เกาะนะครับ ผมจะทำการขุดเกล็ดนะแล้วก็เดี๋ยวให้ให้เป้เป็น คนผ่าท้องนะครับ เราจะต้อง แบ่งหน้าที่กัน โอ้โห อันนี้คือ
ใส่ลวกน้ำกระทะไว้ก่อนอย่าให้มัน
เอ๊ะทำทำไมเราต้องใส่น้ำไว้ก่อนครับ
อย่าให้มันติดกระทะ
อย่าให้มันติดกระทะเอ๊ะต้องต้องใส่เกลือด้วยไหมที่
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าผมเข้าใจว่าเวลาเราทอดอะไรนะครับถ้าเราไม่อยากให้ มันติดกระทะเนี่ยเราต้องใส่เกลือไปด้วยนิดนึงเพื่อให้แบบ อ่าปลามันไม่ติดกระทะน้าสาวแต่อันนี้คือใส่แค่น้ำ น้ำร้อนน้ำเปล่า
จ้ะ
มันจะช่วยได้เหรอครับ
ช่วยได้ นิดหน่อย
ความรู้ใหม่นะครับก็คือใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ต้มไว้ก่อน
ใช่เราไม่มีเกลือก็เราไม่ต้องใส่
อ๋อใส่น้ำแล้วก็
ให้มันเดือด
ตั้งไว้แบบนี้ให้มันเดือดกระทะจะทอดปลาได้ดีขึ้นแล้วก็ปลาจะไม่ติดกระทะ โอ้สุดยอดนะครับ น้าสาวครับแบบนี้เทได้แล้วใช่ไหมฮะ
อ่าได้แล้วได้แล้ว
อืมเทน้ำทิ้ง
เทน้ำทิ้ง
มันเป็นน้ำเปล่านะครับพอเราเทปุ๊บตั้งกระทะไว้ใช่ไหมน้าสาว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำมันแต่เราให้กระทะแห้งก่อน
แล้วก็ใส่ตามด้วยน้ำมัน
อ่านี่นะครับน้ำมันที่เราใช้น้ำมันองุ่นนะครับดีที่สุดคือใส่ใจนะเป็นน้ำมันที่เราใช้ในการ ทอดปลา ทอดอาหารทำอาหารประจำนะครับ นี่เทลงไปเลยน้าสาวเดี๋ยวน้าสาวทำน้ำยำ สามรสให้กับพวกผมนะครับ ส่วนพวกผมก็มีหน้าที่ในการทอดปลานะเป้เป็นมือทอดสนใจป่ะ
มันจะไหม้ไหมอะผมอะ
เฮ้ยนะได้อยู่แล้ว
มามา
เฮ้ยน้ำมันต้องเยอะๆหน่อย เอาหมดเลยไหม
หมดเลย
หมดเลยนะ นี่เลย เราจะเอาปลาแบบกรอบๆหน่อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้น้าสาวเป็นคนที่ ทำ น้ำยำสามรสให้กับเรานะครับเราจะเอาน้ำยำเนี่ยมาราดปลาแล้วก็เป็นกับข้าวในเย็นวันนี้นะครับ เติมไฟหน่อยไหม รอให้น้ำมัน มันร้อนมากขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทอดปลานะครับ รอก่อนรอก่อนให้เวลามันหน่อย นี่ น้าสาว กระทะกี่ปีนะ กระทะอันนี้อายุสิบห้าปีนะครับนี่ดูครับ ตั้งแต่ F อายุเท่าไหร่ตั้งแต่ F อยู่อนุบาลอ่ะก็ ตั้งแต่ ตากล้องของเรายังอยู่อนุบาลอยู่เลยนะครับก็คือนานมากกระทะใบนี้ อายุยาวมากๆแล้วก็ยังใช้งานได้ดีด้วยดู
ใช่ครับพร้อมครับ
อ่ะพร้อมแล้วเหรอเฮ้ยไอไอตัวเล็กๆนี่มันดูน่ารักดีอ่ะดูดิ
<laughs>
เป็นตัวแรกเลยไหม
ยัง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 
ยัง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 รอให้ร้อนก่อนร้อนกว่านี้อีกหน่อยนึง อันนี้ยังไม่ร้อนนะครับ เอาแบบกระทะไฟระเบิดแบบน้องกบไหมวางปุ๊บตูม
ต้องใส่เลย
<laughs> ปล่อยให้ชาวเขาแบบเรามาใช้ครัว โอ้โหเงียบกิ๊บรอแป๊บหนึ่งก่อนยังไม่ยังไม่ร้อน เฮ้เกะกะ ใช้มือจับดีกว่านะครับนี่ โอ้โห
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ย
มาครับ
สวยงาม ดูสิครับ โอ้ กรอบ นี่ ดูสิ ขอลองชิมก่อนเลยนะ อ๋อ อร่อย อืม อืม นี่ถ้ารออีกสักพักหนึ่งนะ กรอบเลยนะครับผมหมายถึงว่า ตอนที่เพิ่งตักขึ้นมาเนี่ย มันยังร้อนอยู่มันก็จะมีความนุ่มนิดนึงแต่ถ้าปล่อยให้มันโดนลมหน่อยนะครับมันจะกรอบมาก อือหือ สุดยอดสวยงาม ที่เหลือก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้าสาวนะครับเดี๋ยวน้าสาวจะ ทำน้ำยำนะครับหรือว่าน้ำสามสามรสมา มาเทใส่นะครับอืมสวยงามสวยงาม
ไม่หวัง ฮะ ไม่ให้ เราใส่ได้นะคะน้ำปลา ต้องเคียงปู ฮะ อ่ะ แล้วก็ราดกับปลา
นี่ครับทุกคน นี่ก็คือ อาหาร ที่ปรุงจากวัตถุดิบที่ เราไปดักมานะด้วยอวนนะครับนี่โอ้โหมันดูน่ากินมากเลยอ่ะดูสิปลาทอด โอ้โห น่ากินมากๆอืมพอเปลี่ยนมันเป็นอาหารนะมันก็ดูแบบดูน่ากินไปหมดอ่ะ แสบตาจังเลยทอด
เอาละ
ใช่
ผมรับหน้าที่ถือไฟนะ
มันจะ <laughs> ทำหน้าที่ถือไฟนะครับ
<laughs> อันนี้คือดักอวนมาใช่ไหมเรียกว่าอวนหรือว่าแหดี
อวน
อวนอ๋อ ปลาอะไรพี่
ทำไมดูจริงจังจังเลยทอดอะ
เอาก็
วันนี้มาแปลกไง
ก็ถามเป็นความรู้ไหมฮะ
อ๋ อ มาครับทุกคน
อืม
แนะนำเด้อแนะนำเด้อ
ขอปลาทอดก่อนเลยนะเนี่ย
ต้องเว้าอิหยังมากมาย
อืมอืมอืม อืม กินได้ทุกส่วนนะครับ อืม มาครับ เห็นว่าทอสมีมุกเกี่ยวกับ กับข้าวของเราทอส
อืม
หาถามมาถามมา
ไม่ จริงๆแล้วครับ ความรักเนี่ยก็เหมือนปลา ถ้าเราชอบ คนนั้นเราก็มาทะเลแล้วก็มาตกปลา แล้วก็ทอดกรอบๆแบบนี้ แล้วก็เอาไปฝากเขาเผื่อเขาจะชอบเราแล้วตามเรามาที่ทะเล ก็ได้นะพี่
อ่ามีไหมมีไหม
ปลาอะไรไม่เก่งครับ
ปลาอะไรอ่ะปลาอะไรไม่เก่ง
ปลากระจอกครับ
ปลากระบอก มามามีเหมือนกันมีเหมือนกัน
อะไรครับ
อันนี้ปลาต้มตุ๋นเนี่ย
ทำไมครับ
มันคือปลากะหลอก
อืม
โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ คงจะต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ
ทอด
ครับผม
ครีเอทีฟนะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
โผล่แป๊บๆนะ
หมดเกลี้ยงครับหมดเกลี้ยงครับ